สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ คลิปนี้มาทำแพทเทิร์นกางเกงขาสั้น ขอบเอวในตัว จีบด้านหน้า ซิปจะใส่ด้านข้างหรือว่าด้านหลังก็ได้ค่ะ จะทำ Size S นะคะ รอบเอว หกสิบห้าเซนติเมตร รอบสะโพก เก้าสิบเซนติเมตร ไปทำกันเลยค่ะ จากด้านบนให้วัดลงมา ห้าเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังค่ะ ความยาวกางเกง สามสิบหกเซนติเมตร ตีเส้นออกไปเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นไซส์ S นะคะ รอบเอว หกสิบห้าเซนติเมตร รอบสะโพก เก้าสิบเซนติเมตร จากจุดนี้นะคะให้วัดลงมา ยี่สิบเซนติเมตร เป็นเส้นสะโพกล่าง ตีเส้นออกไปเลยค่ะ ไซส์ S เป้าลึกจะกำหนดที่ หกเซนติเมตร ให้วัดมาจากเส้นสะโพกนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ เส้นเอว สะโพกล่าง เป้าลึก ปลายขา ต่อไปก็มาหาความกว้างของรอบสะโพกนะคะ รอบสะโพก เก้าสิบ ให้บวกเผื่อหลวม สองเซนติเมตร เท่ากับ เก้าสิบสอง หารด้วย สี่ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสาม เซนติเมตร จากจุดนี้นะคะ ก็ให้วัดออกไป ยี่สิบสาม เซนติเมตร ตีเส้นขนานจากเส้นเอวลงมาเลยค่ะ วิธีหาเส้นเป้ายื่นชิ้นหน้า รอบสะโพก เก้าสิบ หาร ยี่สิบ ก็จะเท่ากับ สี่จุดห้า ซึ่งถ้าต้องการสวมใส่สบายๆก็ใช้ สี่จุดห้า แต่ว่าถ้าใครต้องการความกระชับก็ใช้ที่ สี่ เซนติเมตรนะคะ สมมุติว่ากางเกงตัวนี้จะกำหนดที่ สี่จุดห้า ก็ตีเส้นมาที่เส้นปลายขา โค้งเป้ายื่นชิ้นหน้า สองจุดห้า เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ ต่อไปก็มาหาเส้นเอวกันค่ะ รอบเอว หกสิบห้า หาร สี่ บวกเกล็ด สอง เกล็ด เท่ากับ ห้า เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า จากจุดนี้นะคะ ก็วัดออกมา ยี่สิบสองจุดห้า ส่วนที่เหลือก็โค้งเอวสะโพกค่ะ จุดกึ่งกลางหน้าให้วัดเข้าหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก ในส่วนของเป้ายื่นก็โค้งตามจุดที่กำหนดไว้ให้สวยงามค่ะ จากจุดกึ่งกลางหน้า ก็วัดเข้ามา หกจุดห้า แล้วก็เกล็ดเกล็ดแรก สองจุดห้า เกล็ดห่าง สามเซนติเมตร แล้วก็เกล็ด สองจุดห้า ซึ่งตามภาพที่เห็นนะคะ ภาพที่เห็นก็ให้วัดลงมา ห้าเซนติเมตร แล้วก็เย็บด้านในค่ะ ในส่วนนี้ก็ ลอยลงมา ส่วนนี้ก็เหมือนกันค่ะ ซึ่งเกล็ดหันออกด้านนอกนะคะ ก็เย็บลงมา ห้าเซนติเมตร ซึ่งดัดแปลงได้ค่ะ ถ้าไม่เย็บด้านในก็จับจีบแล้วก็รีดแล้วก็ปล่อยได้เลยค่ะ แล้วก็จากจุดนี้ก็วัดลงมา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ให้ปิดเกล็ด แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ในส่วนของปลายขา ก็เก็บแค่หนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าปลายขาก็บานๆหน่อยหนึ่ง ต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันค่ะ จากตรงนี้นะคะก็วัดออกมาสักหกเซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ ก็จะเท่ากับชิ้นหน้า ในส่วนของเป้ายื่นชิ้นหลังอีกหนึ่งเท่าของเป้ายื่นชิ้นหน้า ถ้าเป้ายื่นชิ้นหน้าใช้สี่เซนติเมตร ชิ้นหลังก็จะเท่ากับแปด ถ้าใช้ที่ สี่จุดห้า ชิ้นหลังก็จะเท่ากับ เก้าเซนติเมตร ก็วัดออกมาค่ะ เก้าเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เป้ายื่นชิ้นหลังจากโค้งที่สามเซนติเมตรกำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสะโพกให้บวกหนึ่งนะคะ ชิ้นหน้า ยี่สิบสามเซนติเมตร ชิ้นหลังบวกหนึ่งก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่เซนติเมตร ตีเส้นลงมาเลยค่ะ กึ่งกลางหลัง ให้วัดเข้าสามเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก แล้วก็จากเส้นเอวก็วัดขึ้นสองเซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของรอบเอวชิ้นหลังกันนะคะ รอบเอวชิ้นหลัง จะทำเกล็ดเดียวนะคะสามเซนติเมตร รอบเอวหกสิบห้าหารสี่บวกสามก็จะเท่ากับ สิบเก้าจุดสองห้า จากจุดนี้นะคะ ก็วัดให้ได้ สิบเก้าจุดสองห้า ตีเส้นเลยค่ะ ส่วนที่เหลือก็โค้งเส้นเอวสะโพก แล้วก็ให้แบ่งครึ่ง วัดออกด้านละ หนึ่งจุดห้า ก็จะเท่ากับสามเซนติเมตร เกล็ดยาว เก้าเซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดลงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งผ่านจุดที่กำหนดไว้ค่ะ แล้วก็จากจุดนี้ก็วัดเข้าหนึ่งเซนติเมตร จุดนี้วัดลงครึ่งเซนติเมตร ปลายขาก็ต้องวัดลงครึ่งเซนติเมตรนะคะ ตัดผ้าจะได้เท่ากัน แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ กางเกงตัวนี้จะใส่ซิปด้านข้างหรือว่าด้านหลังก็ได้ค่ะ กางเกงตัวนี้จะทำขอบเอวในตัวนะคะ ปิดเกล็ด แล้วก็วัดลงมานะคะ สามจุดห้า เซนติเมตร ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ปิดเกล็ด แล้วก็ทำขอบเอว สามจุดห้า ซึ่งเป็นกางเกงที่ทำได้ง่ายมากค่ะ ชิ้นหน้าเวลาตัดก็ตัดสองชิ้น ชิ้นหลังก็ตัดผ้าสองชิ้น แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณที่รับชม คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ